มะปรางโพสต์ชี้แจงหลังมีคนคิดว่าโดนจ้าง ล่าสุดมะปรางได้ออกมาโต้กลับ มีคนคิดว่าเราโดนจ้างมาเลยมาคนเดียว เอาเป็นว่าไม่จริงนะคะ มาด้วยความสมัครใจค่ะ แล้วที่จริงๆเราไม่ได้พาพ่อกับแม่ หรือคนที่บ้านมาด้วย เพราะว่าพวกท่านไม่มีวีซ่าค่ะ มีหรอถ้าท่านมีวีซ่าแล้วเราจะไม่พามา ส่วนตัวเราเรามีวีซ่าตั้งแต่ก่อนโรคระบาดอีกค่ะ ขอบคุณที่สงสัยและเป็นห่วงนะคะ แฟนๆคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าไม่ผิดหวังที่เราชอบเธอ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนที่มืดบอดทางปัญญาและมีอคติ ย่อมเชื่อคนที่ต้องการจะเชื่อ และเชื่อในสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อ ทนอธิบายเขาหน่อยนะคะ อย่าไปสนใจ